สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ทาง Facebook และ YouTube นะครับ เมื่อเช้าดูข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีสาธารณสุข นะครับพูดผิดชีวิตเปลี่ยน นะดันไปพูดให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทำนองตำหนิ แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ นะที่ติดโควิด สิบเก้า นะครับทำไปทำมานี่โดน หมอพยาบาลพี่น้องประชาชนออกมาด่ายับนะครับพูดผิดชีวิตเปลี่ยน นะครับผมเป็นวิทยากรฝึกอบรมนะฮะ นะครับก็สอนกฎหมายเทคนิคการทวงหนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพูดในที่สาธารณะ ว่ามันจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง นะครับ นะการสื่อสารผิดพลาดเนี่ยต่อสาธารณะเนี่ยมีผลกระทบต่อผู้บริหารมากก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และก็ ทำให้เสียคะแนนนิยมโดยเฉพาะเป็นนักการเมืองหรือบุคคลชั้นนำทั้งหลายเพราะฉะนั้นการสื่อสารต้องระมัดระวังควรได้รับการอบรม นะเข้าใจเทคนิคการสื่อสารสองต่อไปนะครับข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่าพูดครับอย่างกรณีท่านอนุทินเนี่ยฟังแต่ลูกน้องแต่ยังไม่ฟังข้อมูลทั้งหมด ดันไม่ได้กลั่นกรอง ข้อต่อไปครับกาลเทศะ ช่วงหน้าสิวหน้าขวานสถานการณ์ฉุกเฉินต้องให้กำลังใจไม่ใช่ตำหนิ ตำหนิต้องไปตำหนิกันส่วนตัวต่อไปครับ การพูดสาธารณะต้องไม่ใช่พวกอยากดังเอาหน้าพวกนี้ตายมาเยอะแล้ว นะพูดในสิ่งที่ไม่รู้ไม่ควรพูดเราเป็นผู้บริหาร นะครับก็ฝากไว้นะครับและที่สำคัญอย่าพูดเท็จ นะครับ การพูดต้องมีทักษะมีมุกตลกนะสร้างความจดจำน่าสนใจจึงจะได้คะแนนนิยมนะครับท่านอนุทินฝากไว้ครับ ท่านอนุทินครับพูดผิดแล้วขอโทษเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าพูดผิดบ่อยๆแล้วขอโทษบ่อยๆนะถึงแม้จะร้องไห้ผมว่าบางครั้งสังคมก็อาจไม่ให้โอกาส นะถ้าท่านทำผิดบ่อยๆแสดงว่าท่านไม่ได้ปรับปรุงตัวเลยก็ฝากท่านนะครับต้องปรับปรุงตัวเองเพราะท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะท่านก็อย่าทำผิดบ่อย นะครับนะขอโทษบ่อยดีครับแต่ว่าอย่าบ่อยเกินไป นะครับนะตั้งใจทำงานเป็นกำลังใจให้ท่านอนุทินด้วยและก็เป็นกำลังใจให้แพทย์และพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ นะสู้ต่อไปสู้โควิดต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนสวัสดีครับ